สวัสดีครับ วันนี้ เราจะ มาพบกับ รถไถเล็กนั่งขับอเนกประสงค์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถไถเล็กนั่งขับอเนกประสงค์ของเรานะครับ วันนี้เราจะมารีวิวคันคันที่เป็นไซส์เล็กนะครับ ไซส์เล็กของเราก็ ก็มันจะมีการใช้งานอยู่อยู่สามอย่างครับ คือจะมีจะมีดันหน้าแล้วก็ปั่นดิน แล้วก็ตัวด้านด้านหน้าด้านหน้านี่ก็จะมีตัวตัวตัดหญ้าด้วย แต่ตัวตัวตัดหญ้าเนี่ยเราเราเราไม่ไม่ได้สาธิตให้เพราะว่าเราเราสาธิตมามามาหลายครั้งแล้ว ซึ่งซึ่งตัวตัดหญ้าก็จะถอดสลับกันกับชุดชุดชุดใบดันตัวนี้นะครับ ก็ ช่องช่องทางการช่องทางการติดต่อของเราครับ ก็ก็มีสองช่องทางครับ ช่องช่อง ทางช่อง YouTube ก็ชื่อก็รถไถเล็กนั่งขับอเนกประสงค์ และก็ช่อง Facebook ก็รถไถเล็กนั่งขับอเนกประสงค์เหมือนกันครับ เน้นรถรถไถเล็กนั่งขับอเนกประสงค์นะครับ แล้วก็มีเบอร์ติดต่อแล้วก็มีไลน์นะครับ ครับ วันนี้เราจะมาสาธิต เกียร์ก่อนนะครับ เกียร์เกียร์ของ ของ รถไถเล็กของเราก็จะมีอยู่ มันก็ก็ทั่ว ๆ ไปก็จะมีอยู่สองล็อก แต่คันนี้มีพิเศษหน่อยก็คือจะมีเกียร์ช้าเกียร์เร็วก็จะมีสองล็อกเหมือนกัน ก็ล็อกล็อกช้าล็อกเร็วนะครับ ผมจะสาธิตล็อก ล็อกล็อกช้าก่อนล็อกช้าก็จะเป็นเหมือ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 นคันคันใหญ่ที่เป็นไซส์ใหญ่ทั่วไปคือจะมีสองล็อกล็อกบนล็อกล่างนะครับ ล็อกบนล็อกล่างเนี่ยจะ มันคือคือการทำงานของมันก็จะมีเป็นเป็นรูปตัว ไอ นะครับมันรูปตัว ไอ ไอ ตัวเนี้ยสังเกตดูมันจะขึ้นลงได้ตรงกลาง ล็อก ล็อกบนถ้าเรา กดล็อกบนเนี่ยคันเกียร์ของเราจะกดลงนะครับ ก็เลื่อนเข้าเลื่อนออก เลื่อนออกก็จะเป็นเกียร์หนึ่ง เลื่อนเข้าก็จะเป็นเกียร์ถอย แล้วก็ล็อกกลางต้องกดมาล็อกกลาง ก็ เลื่อนออกก็จะเป็น เลื่อนออกก็จะเป็นเกียร์สามเลื่อนเข้าก็จะเป็นเกียร์สองครับ ก็ ก็การทำงานก็ก็ต้องต้องทำงานร่วมกับคลัตช์นะครับ ส่วนเกียร์เร็วเกียร์เร็วก็จะลงด้านล่าง ก็จะเป็นสองล็อกเหมือนกัน แต่ตัวนี้มันติดคลัตช์อยู่ เดี๋ยว ต้องต้องสาธิตตอนตอนที่ ที่ทำงานนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ก็ เบรกนะครับ เบรกของของเราก็ จะอยู่ตรงเนี้ยเบรกเนี่ยจะทำงานร่วมกับคลัตช์นะครับ คือก็ถ้าถ้าคนเคยใช้เกียร์ออโต้ก็จะก็จะรู้ดีคือคือเบรกอย่างเดียว แต่ว่าตัวนี้มันก็จะเป็นคลัตช์ด้วยอยู่ในตัวครับ ก็ต่อไปก็จะเป็น ตัวปลด diff lock ตัวเนี้ยตัวปลด diff lock ตัวเนี้ยมีไว้สำหรับ เวลาเราจะเลี้ยววงแคบนะครับล้อล้อสองข้างเนี่ยมันจะ diff กันอยู่ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่เหยียบสองข้างเนี่ยเป็นซ้ายเป็นขวาเนี่ยมันเวลาเลี้ยวมันก็จะเลี้ยวได้กว้าง แต่ถ้าเราอยากเลี้ยวแคบเราก็ต้องเหยียบ สองข้างเนี้ยครับ ก็ ก็ต้องอธิบายตอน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 ใช้งานอีกรอบหนึ่งครับ แล้วต่อไปก็คันเร่ง คันเร่งตัวเนี้ยอยู่ตรงนี้ คันเร่ง คันเร่งตัวนี้ก็จะสัมพันธ์กันกับ คันเร่งของเครื่องครับ เนี่ยตัวเนี้ย และอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นคันเร่งช่วย แต่ตัวนี้ผมยังไม่ได้ต่อสายครับ ก็ก็มันก็จะทำงานร่วมกันกับคันเร่งมือตัวเนี้ยครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นตัว control valve control valve ไฮดรอลิก อยู่ฝั่งเนี้ย ตัว control valve ไฮดรอลิกตัวนี้ก็จะมีสองคันนะครับ ก็คันในก็จะเป็น ยก ตัวโรตารี่ขึ้น โรตารี่ลง ถ้าถ้าเป็น ไซส์ใหญ่ก็จะเป็นผานหลังยกขึ้นยกลงได้ครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ เป็นด้านหน้าครับ ยกขึ้นยกลงได้ แล้วก็ปรับขึ้นลงตอนตัดหญ้าครับตัวนี้ ครับ ส่วน ต่อไปก็คือตัวตึงสายพาน ตัวตึงสายพานของเราครับ ตัวตึงสายพานคือคือตัวเนี้ย ตัวตึงสายพานมีไว้เพื่ออะไรครับ ก็มีไว้เพื่อตัดต่อกำลังของปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้ครับ ปั๊มไฮดรอลิกของเรา ปั๊มไฮดรอลิกของเราก็ ออกแบบให้ปั๊มไฮดรอลิกเนี่ย มันมันตัดต่อกำลังออกจาก จากตัวเครื่องกับ ตัวโครงได้ครับ คือจุดประสงค์หลักๆของของตัดกำลังของปั๊มไฮดรอลิก คือก็หนึ่งคือเวลาขับลาก เวลาขับลากเนี่ยเราไม่ต้อง เราไม่ต้องใช้ปั๊มไฮดรอลิกก็ได้ เพราะว่าเวลาปั๊มไฮดรอลิกทำงานเนี่ยมันจะฉุดแรงของเครื่องยนต์นะครับ ถ้าเราถ้าเรายกผานหน้าแล้วก็ยก หลังขึ้นแล้วไฮดรอลิกเราก็ตัดออกได้ ก็เครื่องก็ทำงานปกติปั๊มก็ไม่ได้ทำงานครับ ก็ก็เป็นลด ลด ภาระของเครื่องยนต์ได้ แล้วก็จุดประสงค์ที่สองคือ ถ้าเราไม่ตัดกำลังตัวนี้เวลาเราสตาร์ท ปั๊มไฮดรอลิกตัวนี้ทำงาน มันจะฉุดแรงเรามาก เราจะสตาร์ทยากมาก แล้วก็ถึงถึงถึงยากจนสตาร์ทไม่ติดเลยแหละครับ ก็ก็เป็นเอกสิทธิ์ของเราเองตัวเนี้ยไว้ ก็ไม่มีใครเหมือนพูดง่ายๆครับ ก็ต่อไปก็ เรามาสาธิต การสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนนะครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์ การสตาร์ทเครื่องยนต์ของเราอะครับมัน มันง่ายครับ ก็มันก็จะมีอยู่อยู่สองวิธีครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่องที่เป็น มอเตอร์สตาร์ท ก็ก็สามารถ หมุนกุญแจอยู่ตรงเครื่องหรือว่าถ้าลูกค้ามีมีเซตที่เป็นรถอีแตนมันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้เราก็ทำให้ได้ แล้วก็จะมีที่ที่วางแบตตรงนี้ถ้าเป็นเครื่องที่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ก็ก่อนอื่นก่อนที่เราจะสตาร์ทครับ เราต้องมาดูเกียร์ก่อนครับ ก็ก่อนที่จะสตาร์ททุกครั้งครับ มาดูเกียร์ก่อนครับ ดูเกียร์คือคือเกียร์เนี่ยเราสังเกตง่ายๆ คือ มันต้องขึ้นลงได้แบบเนี้ยครับ ก็คือมันจะเป็นเกียร์ว่างครับ ครับ ก็ดูเกียร์ก่อนเลยขั้นแรกก็ต้องสามารถโยกขึ้นแบบนี้ได้ ยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้ก็คือแสดงว่านี้เครื่องเกียร์ว่างแล้วครับ ถ้าเราถ้าเราคาเกียร์แบบนี้ไว้ถ้าเราหมุนรถจะวิ่งทันทีเลยครับ ครับ ก็ต่อไปก่อนจะสตาร์ทครับก็ ปลด คันเร่งขึ้น ตำแหน่งเดินเบาครับหน่อยหนึ่งตำแหน่งเดินเบาครับ ดูที่ที่ตึงสายพานครับที่ตึงสายพานเนี่ยต้องลงไว้นะครับ ลงไว้เพื่อเพื่อไม่ให้ปั๊มไฮดรอลิกทำงานก่อนก่อนที่จะสตาร์ทนะครับ เพื่อเพื่อเพื่อที่เราหมุนหมุน หมุน สตาร์ทเครื่องได้ง่ายครับ ต่อไปก็เอา มือหมุนออกมาจากตัวรถนะครับ สวมมือหมุนเข้าไปในล็อกของมันนะครับ สวมเข้าไปให้สุดนะครับ สวมเข้าไปให้สุด สวมไปให้สุด มันก็จะอยู่แบบเนี้ย แล้วก็ดึง ดึงคันยกวาล์วตัวเนี้ยครับ ดึงคันยกวาล์วของเครื่องขึ้น แล้วก็หมุน หมุน หมุน หมุนไปจนให้ได้รอบของมันนะครับ ให้ได้รอบของมัน สังเกตดูนะครับ แล้วก็ดึงปล่อยรถเครื่องก็ ก็จะสตาร์ทได้เลย ก็ง่ายๆ ก็เอา เอามือหมุนเก็บไว้ที่เดิม ครับ ต่อไปผมก็จะสาธิตการการใช้คันหน้าแล้วก็ ตัวโรตารี่แล้วก็เบรกกับคลัตช์ให้ดูนะครับ ก็ทำไงมา ก็เวลาเวลาจะให้ปั๊มไฮดรอลิกทำงานเราสังเกตดู ถ้าเรายังไม่ได้ เปิดปั๊ม ก็จะยกขึ้นยกลงไม่ได้ครับ ถ้าเรา ถ้าเราจะเปิดปั๊มไฮดรอลิกทำงานเราก็ดึง ตึงปั๊มไฮดรอลิก คันหน้าก็จะยกได้ ยกขึ้นยกลงแบบนี้ได้ แล้วก็ โรตารี่ ก็ขึ้นได้ ครับ ก็เวลาจะเข้าเกียร์นะครับ เข้าเกียร์เนี่ยสังเกตดูเบรกกับคลัตช์ตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกคลัตช์เวลาเราเหยียบให้จมเลยจมลงไปสุดนี้ก็จะเป็นเบรก ปล่อยขึ้นมาก็จะเป็นปล่อยเบรกปล่อยคลัตช์ครับก็ก่อนจะเข้าเกียร์เข้าเกียร์ตัวเนี้ยสังเกตดู เกียร์จะมีสองล็อก เกียร์จะมีสองล็อกสังเกตดูจะมีสองล็อกล็อกล่างล็อกล่างจะเป็นเกียร์ถอย ผมเข้าเกียร์ถอยไว้แล้วก็ปล่อยคลัตช์ปล่อยได้เลยครับเกียร์ถอย เหยียบเบรกคลัตช์ ล็อกกลางก็จะเป็นเกียร์ว่างถ้าดันออกก็จะเป็นเกียร์ลง เกียร์เกียร์ ถอย ได้ ถ้าจะขึ้นเกียร์สองเกียร์สามก็กดมาล็อกกลางก่อนล็อกกลางก็จะขึ้นเกียร์ลงได้ สังเกตดูดูเกียร์ตัวเนี้ยมันจะขึ้นจะลงได้แบบนี้ ครับถ้าดึงเข้ามาแบบนี้ มันก็จะเป็นเกียร์นะเกียร์เกียร์ถอยเกียร์เดินหน้าเร็วขึ้น เกียร์สามนะครับ ก็เร็วขึ้น ก็ ก็ ถอยหลังมันแบบนี้ ก็ถอยได้ ง่ายๆถ้าจะเลี้ยวเดินหน้าก็ได้ ถ้าจะเลี้ยวที่เครื่องก็ต้อง ถอยหลัง เดี๋ยวผมทำให้เป็นเกียร์เกียร์ช้าดูก่อนให้ให้ให้สโลดูว่าว่ามันเข้าเกียร์ยังไง ก็จะ ก็ เครื่องก็บิดคันเร่งลงได้เลย แล้วอีกอีกอย่างหนึ่งที่ตัวเสริมอุปกรณ์เสริมของเราคือก็จะมีสวิตช์เปิดไฟครับเนี่ยสังเกตดูเปิดไฟ เปิดไฟก็จะมีไฟท้าย แล้วก็ไฟส่องหลัง ไฟส่องหลังตัวนี้ ก็จะติดก็จะมีไฟหน้าอีกสองตัว ซึ่งซึ่งเราติดตั้งมาให้พร้อมกับกับตัวโครงอยู่แล้วครับ ก็อย่าลืม กด แชร์กดไลค์ช่องทางการติดต่อของเราครับตามตามเบอร์แล้วก็ตามตามเพจเนี่ยนะครับก็อย่าลืมนะครับรถไถเล็กนั่งต้องรถรถไถเล็กนั่งขับอเนกประสงค์นะครับคือต้องใช้งานได้อเนกประสงค์ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ